เวลาเรารับต้นกล้าไปแล้วเนี่ยเราไม่ต้องรอฤดูฝนนะอันนี้คือต้นกล้าที่เขาไปปลูกกันนะครับเป็นต้นกล้าสายพันธุ์ของเราเนี่ยเป็นสายพันธุ์ที่ตรงปกนะฮะลายไม้สวยถูกต้องตามกฎหมายมีเอกสารมันส่งออกได้จริงไหมขายได้จริงไหมขายได้จริงครับท่านไม่ว่าท่านจะอยู่ที่ไหนยังไงก็แล้วแต่นะครับถ้าท่านปลูกตัวนี้ไปเนี่ยมีตลาดรองรับแน่นอนไม้พยุงนะครับตอนนี้นะครับเฉพาะไม้พยุงไทยก็หมดป่าไปแล้วท่านผู้ชมเหลือพยุงถูกกฎหมายพวกนี้แหละพยุงไหหลำพยุงเวียดนามเนี่ยที่กำลังมาแรงกันเลยตอนนี้อันนี้คือไม้ฮวงหัวลี่นะครับที่ อายุ 5 ปีที่ท่านเห็นเป็นสีคล้ำๆสีเข้มๆเนี่ยนะสีมันจะเข้มกว่านี้อีกนะถ้าอายุมันถึง10 ปีอย่างน้อยๆตัวนี้นะครับถ้าใครปลูกไว้เนี่ยนะปลูกไว้สักไร่หนึ่งเนี่ย100 ต้นเนี่ยเริ่มจาก1ไร่นะครับก็มีรายได้นะครับเป็นเงินออมก้อนโตเนี่ยประมาณสัก 1-2 ล้านบาทเลยทีเดียวต่อไร่นะที่เราพูดเนี่ยไม่ได้ว่าโอเวอร์เกินจริงนะฮะอันนี้คือเรื่องจริงที่เราปลูกมาแล้วประสบความสำเร็จมาแล้วท่านใดสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับอันนี้ไม้ฮวงหัวลี่ของจริงๆนะท่านไม่ต้องห่วงเลยว่าจะต้องปลูกแล้วเนี่ยจะต้องติดคุกติดตารางนะครับห่วงว่าเดี๋ยวเขาจะมาจับดำเนินคดีอะไรไม่มีนะฮะถ้าเป็นของหงมู่ไทยแลนด์นะครับเป็นสายพันธุ์ที่เข้าแก่นเร็วเป็นสายพันธุ์ที่ลายไม้สวยเหมือนที่ท่านเห็นเนี่ยต้นเล็กนะฮะตัวนี้เลย149 บาทตัวนี้นะครับ149 บาทให้อะไรบ้างท่านไม่ใช่ว่าได้ต้นกล้าอย่างเดียวนะส่วนสำคัญอีกอย่างหนึ่งเลยก็คือใบรับรองสายพันธุ์ตัวนี้ท่านสามารถที่จะเอาไปปลูกที่ไหนก็ได้ท่านผู้ชมเรียบร้อยก็สามารถที่จะตัดขายและส่งออกได้จริงอีกอันนึงนะครับที่เราแถมให้ไปเลยนะถุงนะครับถุงขนาด6 คูณ 12 นิ้วท่านรับไปแล้วทำยังไงนะครับก็คือท่านรับไปแล้วเปลี่ยนนะครับจากถุงเล็กเนี่ยเปลี่ยนลงถุงใหญ่นี่เลยแล้วเพิ่มดินนะครับเพิ่มดินก็คือใช้ดินผสมทั่วไปที่เราใช้กันผสมแกลบผสมดินบ้างนะฮะดินปลูกที่เราซื้อตามร้านต้นไม้มาเอาตัวนี้มาลงตัวนี้เลยท่านผู้ชมปลูกวันนี้โตวันนี้เลยนะไม่ต้องรอท่านจะรอฤดูฝนหน้ารอนู่นรอนี่รอนั่นไม่ต้องรอท่านผู้ชมนี่เลย ตัวอย่างนะครับที่เราปลูกให้ดูแล้วโดยที่ไม่ต้องรออันนี้คือต้นที่เราเอามาลงถุงเนี่ยประมาณ6 เดือนท่านผู้ชม6 เดือนผ่านไปไวเหมือนโกหกความสูงนี่อยู่ที่ประมาณ2 เมตรเลยทีเดียวนะความสูงเนี่ย2 เมตรทีเดียวท่านผู้ชมอย่างนี้เลยแทนที่เราจะปลูกต้นเล็กปลูกลงดินเลยเนี่ยถ้าเป็นต้นใหญ่อย่างเงี้ยเรามาเลี้ยงก่อนแบบนี้นะครับพอเวลาฤดูฝนหรือเราพร้อมที่จะปลูกลงดินเมื่อไหร่เนี่ยมันโตทันทีเลยนะครับต้นนี้ความสูงขนาดนี้เนี่ยไม่ได้กลัววัชพืชแล้วไม่ได้กลัวหญ้าไม่ได้กลัวอะไรท่านปลูกตรงไหนมันก็โตตรงนี้นะครับนี่เลยบอกเลยว่าเราแถมให้ทุกอย่างขนาดนี้ท่านผู้ชม